ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอสวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่ช่อง Vazup ช่องที่พวกเรานั้นนะครับ จะพูดคุยกันทุกๆ อย่างเกี่ยวกับหนังครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ เราพูดคุยกันกับเรื่องราวของ One Piece ในฉบับ Live Action ว่ามันน่าดูมากแค่ไหนรีวิวดีมากแค่ไหน ซึ่งมันก็มีข้อสงสัยอยู่สำหรับหลายๆ คนเนาะว่าเฮ้ย มันมีอนิเมะอีกไหมอ่ะที่ถูกสร้างมาเป็นหนังแล้วมันดีอ่ะนอกจากวันพีซแล้วเนี่ยมีซีรีส์อื่นอีกไหมหรือหนังแบบอื่นอีกไหม วันนี้แหละครับ ช่อง Vazup ของเราเนี่ยก็เลยอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันกับ Live Action ในฉบับคนแสดงที่ทำจากอนิเมะที่ช่อง Vazup ของเรานั้นอยากจะแนะนำว่ามันน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอออกตัวแบบแรงมากๆเลยว่าความคิดส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถามว่ามันเรื่องความคิดอะไรพวกนี้เนี่ยสำหรับบางคนแล้วนะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่สนุก บางคนอาจจะมองว่ามันสนุก อย่างที่บอกไปเลยครับในคลิปก่อนๆเนาะว่า สนุกของใครเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ สนุกของเขาอาจจะแย่ของเรา สนุกของเราอาจจะแย่ของเขาก็ได้นะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ เรียกว่าเป็นแบบแนะนำดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรามากับเรื่องแรกของเรากันเลยดีกว่า กับ Death Note ครับ เรื่องราว Death Note นี่นะครับ สร้างมาจากอนิเมะอย่างที่หลายๆ คนรู้นะครับ บางคนนะครับดู Death Note ยังไม่รู้เลยครับว่ามันมาจากอนิเมะนะฮะ เพราะว่าหลายๆ คนนะครับอาจจะจำภาคลับมาจากหนังก็ได้นะฮะ ทำให้หลายๆ คนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะครับว่าเฮ้ยมันมาจากอนิเมะหรือเปล่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ มันดีพอสมควรเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันแย่นะ มันใช้ได้เลยแล้วมันก็ให้ความสนุกมากๆ ส่วนตัวเลยนะครับ ครั้งแรกของผมที่ดู Death Note นะ ผมบอกตามตรงเลยว่าผมยังไม่เคยดูการ์ตูน Death Note มาก่อนครับ และเริ่มมาดูแบบฉบับหนัง ซึ่งมันก็สนุกมากจนเริ่มติดตามแบบฉบับอนิเมะต่อๆไป และมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดอะอืมนะ เพราะฉะนั้นแล้ว Death Note เนี่ยมันก็น่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาเลยครับ เรียกเขาว่าอีกาคาวซีโร่เรื่องราวของพ่อหนุ่มเคนจิทากิยะสู่เส้นทางสู่สุสุรันนะครับ ในตอนนั้นนะครับภาคหนึ่งและภาคสองเนี่ยเป็นอีกเช่นเคยครับที่ผมยังไม่เคยดูอนิเมะมาก่อน แต่ผมเนี่ยเริ่มดูจากหนังและค่อยไปติดตามอนิเมะ เออ ถามว่ามันสนุกไหมมันให้ความ feel แบบคนละแบบกันครับ จริงๆแล้วผมชอบ feel แบบอนิเมะมากกว่า แต่ถามว่าหนังมันแย่ไหมหนังมันดีเลยแหละ หนังมันดีมากๆเลยครับ มันก็สนุกแบบสุดๆเลยฮะ ไม่ใช่ว่าการเล่าของตัวละครมันเวอร์เกินไปในสเกลที่แบบ มันอันนี้เกินไปอ่ะ คือมันพาทำให้เราเนี่ยอินไปกับบทกับตัวละครได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องนี้นะผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ อีกเรื่องนึงครับ เรื่องต่อมาก็คือ detroit metal city ครับ หรือ dmc ของเรานั่นเอง หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นสาวกของท่านเคาเซอร์เมื่อไหร่นะครับ คุณจะถอนตัวไม่ขึ้นอย่างผมครับ detroit metal city นี้นะครับ หรือ dmc ที่เรารู้จักกันนะ ร็อคจนลืมติ๋มนั่นแหละครับ ผมดูตั้งแต่เป็นฉบับแรกๆเลยฮะ เป็นฉบับอนิเมะ ตอนนั้นนะครับ มีข่าวว่านักแสดงที่รับบทเป็นแอลจาก Death Note นะครับ เขามารับบทแสดงเป็นท่านเคาเซอร์ฮะ ซึ่งตอนแรกนะครับผมก็คิดว่า เอ้ย โอ้โห มันคนละ feel กันเลยมันได้เหรอ สรุป work ฮะ work จนแบบ เอ้ย มันใช้ได้จริงๆ มันสนุกมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็เลยอยากเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับ ที่ผมเนี่ยไม่อยากให้ทุกๆคนนะครับ พลาดนะฮะ ต่อมาครับ ไปอย่างรวดเร็วเลย bleach เทพมรณะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนบางคนนะครับ อาจจะบอกว่า bleach ในภาคนี้เนี่ยมันอาจจะดูคอสเพย์เกินไปนักแสดงดูแข็งเกินไป หลายๆคนมันจะบอกแบบนั้นครับ แต่พอดูไปดูมามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ มันก็พอไปได้แหละ มันก็ไม่ได้แย่นะ อืม มันก็ใช้ได้เลย แต่ถามว่ามันสั้นไหม มันก็สั้นแหละครับ ดูแป๊บเดียวก็จบ ยังไม่ทันถึงเซเลเทเลยฮะ <laughs> มันก็จบซะแล้ว น่าเสียดายอยู่นะ ในตอนนั้นนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ ที่มันยอดเยี่ยมเท่าที่สุดเท่าที่เคยมีมา มายันตอนนี้เลยนะ ผมก็ยังให้วันพีซอยู่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลย คือวันพีซในตอนนี้นะครับ ให้เกียรติต้นฉบับแบบสุดๆ ซึ่ง Netflix เองในเรื่องนี้ถือว่าตัดสินใจดีมากๆ ที่ไม่คิดที่จะเป็นปฏิปักษ์กับแฟนคลับของวันพีซนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดที่จะทำอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็รับประกันได้เลยว่าคุณเจ๊งแน่ <laughs> นะครับ เพราะว่าคุณทำร้ายหัวใจของพวกเหล่าแฟนๆวันพีซทั้งหลายนะ อันนี้ไม่ที่ผมพูดมาครับ หลายๆเรื่องผมอาจจะพูดเร็วไปนิด แล้วก็ไม่เคยได้ลง detail ของเรื่องอะไรเลย นั่นเป็นเพราะว่าในคลิปนี้นะครับ มันเป็นคลิปที่แนะนำครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปดูครับ ว่ามันเนี่ยไม่ได้แย่อย่างที่คิด และมันยังมีการ์ตูนอีกมากมายเลยครับ ที่ถูกทำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้แย่เลยครับ ในคอมเมนต์ของผมบางคอมเมนต์นะครับ มันจะมีคอมเมนต์ที่แบบว่าเราอย่าไปให้ความสำคัญกับการ live action พวกนี้มาก เพราะว่ามันจะทำให้แบบ การ์ตูนเนี่ยมันเสีย ในความคิดส่วนตัวของผมนะนะครับ ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยแยกแยะก่อนครับว่า live action และก็อนิเมะ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นฉบับดัดแปลงนะฮะ มันไม่เหมือนกันครับ คุณอาจจะชอบอนิเมะ ส่วนบางกลุ่มอาจจะชอบแบบภาพยนตร์หรือซีรีส์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดัดแปลงแบบไหนนะครับ คุณอย่าที่จะละเมิดความชอบของคนอื่นเลยครับ เราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความชอบแบบไหนก็ตามนะฮะไม่ใช่ว่าฉันชอบแบบนี้พวกคุณอย่าอย่าชอบมันพวกคุณอย่าไปรักมันแบบนี้นะพวกเราแบบนี้มันไม่น่ารักครับพวกเราควรที่จะมีพื้นที่ให้กันเนาะและมันก็ไม่ได้แย่อย่างนั้นครับมันไม่ได้แย่มากขนาดนั้น อะไรที่มันถูกหรืออะไรที่มันดีเราก็ควรจะแนะนำนะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับเราควรที่จะเปิดโลกให้มันกว้างๆครับแล้วก็รับความสนุกเข้ามาเยอะๆเราอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับเราอย่าให้แบบว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แล้วมันแบบนี้เราอย่าทำให้มันแบบเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ เพราะว่าทุกๆอย่างแล้วครับมันต่อยอดความสนุกของเราทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวันพีซที่แบบฉบับดัดแปลงมาเป็นซีรีส์ ความสนุกของเราก็ได้ดูซีรีส์เพิ่มขึ้นได้อยู่กับวันพีซมากขึ้น ได้รับความสนุกของอะไรพวกนี้มากขึ้นนะฮะอย่าไปซีเรียสมันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ หนังที่ผมพูดมาเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปเปิดใจดูนะครับว่ามันก็สนุกอยู่นะไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับแต่สำหรับใครที่มีแนะนำนะมาแนะนำเลยครับเพราะว่าผมพร้อมที่จะดูอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นซามูไรพเนจรกันแซดหรืออะไรก็ตามผมดูหมดนะฮะ <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบหนังนะครับในขณะเดียวกันผมก็ชอบอนิเมะ <laughs> นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยสำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมหวังเป็นอย่างมากนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ